ขนมปังแบบไหนดีกว่ากัน แล้วขนมปังขาวเนี่ยดีหรือไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นขนมปังขาวแบบนี้ หรือจะเป็นขนมปังโฮลวีตแบบนี้ ซึ่งขนมปังทั้งสองแบบนะคะ ต่างก็มีคุณประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายทั้งนั้นเลยค่ะ พินศึกษามาเยอะมากเลยล่ะค่ะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยนะ ขนมปังแบบไหนดีกว่ากัน แล้วขนมปังขาวเนี่ยดีหรือไม่ดี วันนี้พินได้คำตอบแล้ว ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกทานตามความชอบแล้วก็ความเหมาะสมเลยล่ะค่ะ ขนมปังขาวทำมาจากข้าวสาลีขัดสีที่ผ่านการแปรรูป จึงทำให้ได้รับสารอาหารไม่เท่ากับขนมปังโฮลวีต ถ้าเราเทียบปริมาณไฟเบอร์กันนะคะ ขนมปังขาวหนึ่งแผ่นมีปริมาณไฟเบอร์เพียง ศูนย์จุดเก้า กรัม ในขณะที่ขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นมีปริมาณไฟเบอร์สูงถึง สองจุดห้า กรัมเลยค่ะ แถมปริมาณน้ำตาลที่ได้รับจากขนมปังขาวเนี่ยก็ยังสูงกว่าขนมปังโฮลวีตด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ขนมปังขาวเนี่ยก็อุดมไปด้วยโปรตีน แคลเซียม แล้วก็ยังเป็นแหล่งสำคัญของโฟเลต ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ เพราะว่าดีต่อสุขภาพครรภ์ แล้วก็ดีต่อทารกในครรภ์ด้วยค่ะ และขนมปังขาวเนี่ยก็ยังเหมาะสมสำหรับใครที่ทานขนมปังที่มีไฟเบอร์สูงแล้วรู้สึกอึดอัด ไม่สบายท้อง มีแก๊สในกระเพาะอาหาร การเลือกทานขนมปังที่มีไฟเบอร์เพียงเล็กน้อยอย่างขนมปังขาวเนี่ยก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนขนมปังโฮลวีตหลายๆคนหันมาเลือกทานกันมากขึ้น เพราะว่าทำมาจากข้าวสาลีไม่ขัดสี ทำให้มีปริมาณไฟเบอร์สูงกว่าขนมปังขาว แถมปริมาณน้ำตาลเนี่ยยังอยู่ในระดับกลาง อุดมไปด้วยวิตามิน มีธัญพืชต่างๆที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในระบบขับถ่าย แถมยังช่วยในการควบคุมน้ำหนัก เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วน และก็เหล่าสายสุขภาพทั้งหลายเลยค่ะ ขนมปังทั้งสองชนิดเนี่ยจริงๆแล้วมีคุณประโยชน์ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายในปริมาณที่ใกล้เคียงกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งขนมปังขาวและขนมปังโฮลวีตจัดเป็นอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต ไม่ว่าจะเป็นแหล่งพลังงานในการดำรงชีวิตประจำวัน หรือเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ พินแนะนำว่าเราควรเลือกทานคาร์โบไฮเดรตจากแหล่งพลังงานที่มีไฟเบอร์และแป้งสูง อย่างเช่นผักผลไม้เสริมเข้าไปด้วยค่ะ เราสามารถเลือกหาขนมปังขาวแล้วก็ขนมปังโฮลวีตได้มากมายเลยนะคะ อย่างตรงหน้าพินนี่ก็คือ ขนมปังแผ่นเลอแปงทั้งสองชนิดไม่ใส่สารฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อย หอม นุ่มมาก และที่สำคัญนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากให้ไปลองกัน ไปค่ะ ไปลองกันดู สำหรับวันนี้ชีวิตดีดีแค่เปลี่ยน